คลิปนี้ก็จะเป็นการมาสอน แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ หรือไม่ใหม่ก็ได้นะครับสำหรับทุกคนที่ ถามมาในเรื่องการใช้ ตัว Pen Tool ในการสร้างเส้น Path หรือเส้นผ่านเนี่ยนะครับ ในการที่จะตัดไดคัตเอา รูปหรือวัตถุออกมาจากพื้นหลังเนี่ยทำยังไงให้มันไดคัตได้ง่ายๆเร็วๆนะครับ ก็ถามมาผมก็จะทำให้ดูแบบง่ายๆ ให้เห็นวิธีการว่า มันมีวิธีที่ตัดได้เร็วๆได้ยังไงนะครับ เพราะเห็นบางคนบอกว่า รูปรูปหนึ่งเนี่ยใช้เวลาในการ สร้างเส้นผ่านในการไดคัตเนี่ยทั้งวันเลยก็มี ซึ่งมันมีวิธีที่ทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหม ก็เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะครับ ซึ่งก็มีนักเรียนหลายคนซึ่ง ถ่ายภาพในทางที่เอาไปใช้ในทาง stock photo เนี่ย ก็ถามวิธีนี้มาก็เลยคิดว่าอ่ะผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆคน อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการที่เราจะ ใช้ Pen Tool ตัด ภาพตัดไดคัตภาพขึ้นมาเนี่ย ตัวเครื่องมือที่เราจะต้องใช้ก็คือตัวปากกานะครับ ซึ่งตัวปากกาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันอะไรที่อยู่ข้างในเนี่ยเยอะแยะนะครับหลายตัว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันมี shortcut ซึ่งเราสามารถใช้แทนได้แทนที่จะเอาเมาส์มาไล่คลิกอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมัน ทำให้ช้าในการทำงานนะครับ ก็ มีฟังก์ชันอันนึงซึ่งเราจะต้อง เซตมันไว้เพื่อให้การทำงานเนี่ยเร็วขึ้นก็คือมันจะมีปุ่มที่เขียนว่า Auto at Delete ซึ่งตรงนี้แนะนำให้ติ๊กไว้นะครับ นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตรงรูปฟันเฟืองเนี่ยนะครับ นะฮะคลิกเข้าไปมันจะมีคำว่า rubber band อยู่นะครับ ให้ติ๊กตรงคำว่า rubber band เนี่ยนะครับติ๊กไว้ ซึ่งวิธีการที่จะตัด ผ่าเดินเส้นผ่านไดคัตเนี่ยนะครับให้มันเร็วๆนะครับ แนะนำให้ทำอย่างนี้นะครับ คืออย่าไป ตัดไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดไปตามขอบนะซึ่งมันจะใช้เวลามาก มันจะกินเวลามากนะครับ แนะนำให้ขึ้น แนะนำให้ขึ้นเป็นเส้นโครงหยาบๆไว้ก่อนนะครับทำแบบไหนโครงหยาบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับตัดเป็นเส้นโครงหยาบๆไว้ข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเลื่อนจุดให้มันแนบชิดกับตัววัตถุเองทีหลังมันจะง่ายกว่านะฮะพอเราติ๊กปุ่มไอ้ตรง rubber band ไว้เนี่ยมันจะช่วยให้การต่อเนื่องของเส้น path เนี่ยมันจะทำได้ง่ายกว่านะครับผมเริ่มคลิกเลยนะครับ คลิกไปเห็นไหมครับว่ามันจะเกิดการเป็นเส้นต่อเนื่องยาวๆพอเราคลิกแล้วเราก็ลาก หัวปากกาต่อเนื่องยาวๆไปเลยนะครับ นะฮะมันจะไม่หลุดนะครับมันเหมือนกับเป็นยางยืดติดกับปลายปากกาของเราไปเลย นะฮะ โอเคลากไปจนมันมาบรรจบกันก็จะเห็น มันจะเกิดเป็นจุดวงกลมไข่ปลาขึ้นมาหมายถึงว่าเส้นนี้มันบรรจบกันแล้วนะครับก็คลิกลงไปเห็นไหมฮะมันก็จะจบเส้น การเดินเส้นเนี่ยบรรจบมาแล้วก็จะเห็นว่าจุดเนี่ยมันจะกลายเป็นเส้นทึบๆดำๆแล้วจะไม่ใช่เส้นโปร่งๆอย่างที่เราเห็นตอนแรกแล้วนะครับ อันนี้วัตถุไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันมีรูตรงกลางตรงหูจับนี้ด้วยเราก็ต้องทำอีกเส้นหนึ่งนะครับก็คลิกลงไปแล้วก็ลาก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 แบบนี้นะครับ โอเค ก็ปล่อยจนมันมาชิดกันละนะครับอันนี้ดูนะครับว่าเวลาที่เราสร้างไอ้ตัว Pen Tool ขึ้นมาใช้งานน่ะ ใน panel box ของคำว่า path เนี่ยนะครับมันจะขึ้นเป็น layer path ขึ้นมาอันหนึ่งชื่อว่า work path ซึ่งเราจะต้องเซฟเก็บมันไว้เพราะถ้าเราไม่เซฟเนี่ยเราเผลอไปตัดอีกอันหนึ่งอันใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับอันเนี้ย อันตัวที่ชื่อว่า work path เนี่ย เส้นที่เราเดินไว้เนี่ยมันจะหายนะครับมันจะเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะเซฟไว้ทำยังไงก็คือดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกที่ตรง layer ของคำว่า work path เนี่ยครับดับเบิลคลิกปุ๊บขึ้นมามันก็จะถามว่าเราต้องการจะตั้งชื่อเป็นอะไรถ้าเราไม่ตั้งชื่อมันก็จะไล่ไปตาม step เห็นไหมฮะมันมี1อยู่มันก็จะตั้งชื่อเป็น2ตาม นะฮะโอเคผมสมมุติว่าผมตั้งชื่อมันว่า ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับต้อง โฟลิโอตั้งเป็นชื่อผมเลยแล้วกันมันจะเห็นง่ายๆว่าไม่เหมือนกันกับอันแรกเห็นไหมครับตั้งชื่อมันซะ คราวนี้วิธีการที่จะทำยังไงให้เดินเส้น path เข้าไปใน shape ของวัตถุได้คมชัดนะครับอันนี้คือการใช้ Pen Tool แนะนำว่ามันคือวิธีการตัดไดคัตอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นจะต้องใจเย็นๆกับมันนะครับ เราติ๊กปุ่มไอ้ตรงคำว่า Auto and Delete ไว้เนี่ยความหมายมันคืออะไรหมายถึงว่าเวลาที่เราเอา ปากกาเนี่ยนะครับไปชี้ที่เส้นน่ะมันจะหมายถึงว่าเราสามารถเพิ่มจุดได้นะครับแต่ถ้าเราไปชี้ที่จุดมันจะกลายเป็นเครื่องหมายลบหมายถึงว่าเราลบเอาจุดนี้ออกไปเห็นไหมฮะเพราะนั้นหมายถึงว่ามันเพิ่มความสะดวกในการที่เราจะ ทำงานโดยการที่จะเพิ่มหรือลดจุดซึ่งมันมีประโยชน์อะไรครับเราจะเอาเส้นมาแนบกับเชฟของวัตถุได้ยังไงเราจะต้องใช้หัวลูกศรสีขาวเนี่ยนะครับต้องใช้หัวลูกศรสีขาวเนี่ยนะครับ ลากมันเข้ามานะครับ ลากจุดเนี่ยมาแนบตามเชฟ นะครับแล้วก็ดัดขาของวัตถุเนี่ยนะครับ ให้มันแนบไปตามเชฟของวัตถุ ตอนนี้ผมแนะนำนิดนึงว่า ให้ลากเข้ามากินเข้ามาในขอบวัตถุไม่ต้องอย่าให้มันห่างออกไปนะครับให้มันกินเข้ามาสักนิดหนึ่งประมาณสัก ผมสมมุติตัวเลขว่าประมาณสัก1พิกเซลแล้วกันนะครับเพื่อที่เวลาที่เราไดคัตออกไปเราจะต้องใช้ค่า feather ออกไปด้วยเพื่อให้เส้นมันฟุ้งมัน เส้นมันไม่คมเหมือนกับเอากรรไกรตัดมาแปะเนี่ยนะครับ มันจะได้ขอบมันจะได้ไม่คมแล้วก็เวลาที่เราสั่ง feather ออกไปเนี่ยเพื่อให้เส้นมันฟุ้งเนี่ยมันจะได้ไม่กินออกไปนอกขอบเรียกว่ามันจะได้ไม่เอาพื้นขาวติดมากับรูปนะครับ